วันนี้เราจะมาตัดกุหลาบกันนะคะ ช่วงหลังวาเลนไทน์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านต้นไม้นะคะ แนะนำว่า ให้ตัดกิ่งกุหลาบนะคะ เพื่อที่เราจะได้กิ่งใหม่ๆนะคะ พี่ฝนก็จะตัดทุกปีเลย อย่างเช่นต้นนี้ เราจะตัดตรงไหน ก็แล้วแต่เรานะคะ ตัดให้มันกิ่งเล็กๆออกไปนะ เราก็จะตกแต่งช่วงนี้อย่างกิ่งนี้ พี่ฝนก็จะเอาออกไป กิ่งนี้นะคะ จริงๆถ้าเราตัดเราก็จะตัดตรงยอดมันนะคะ ยอดที่ตุ่มที่มันขึ้นมาเล็กๆอย่างนี้นะคะ ตุ่มแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะตัดด้านบนนี้นะคะ เพื่อให้ได้2กิ่งใหม่นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ2กิ่งใหม่ คือกิ่งนี้ กิ่งนี้กับกิ่งนี้นะคะ แล้วก็ที่สูงๆเราก็จะตัดลงมาเหลือประมาณแค่นี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดอ่อนๆของเขาอยู่ตรงนี้ เราก็จะเอาตรงนี้ออกไปนะคะ แล้วแต่เราจะตกแต่งนะคะ ว่าจะตกแต่งยังไง บางทีก็ต้องคิดหนักอยู่นะคะ เอากิ่งไหนออกดี เพราะว่าต้นนี้เหมือนกิ่งมันเยอะมากเลย กิ่งที่ซ้อนๆกันอยู่ด้านใน อันนี้เราตัดแล้ว อย่างกิ่งนี้นะคะเนี่ย มันก็ซ้อนเราก็ต้องตัดออก อันนี้แห้งแล้วนะคะ กิ่งแห้งเราก็ต้องตัดออก อันนี้จะมี1 2อันนี้น่าจะเอาปลายออกนะคะ ให้กิ่งนี้ออกมา เอาปลายออก เราก็จะมาดูทีละกิ่งนะคะ พี่ฝนดูทีละกิ่ง กิ่งนี้โอเคแล้ว อันนี้เยอะไปไหม มันแตก หลายอันอยู่นะคะ พี่ฝนจะตัด1อันออก นี่นะคะ ก็จะเหลือ ถ้าไม่งั้นก้านเขาจะเยอะเกินไป ก็จะแย่งอาหารกันนะคะ อย่างเช่นกิ่งนี้ โอเคแล้ว ยอดนี้นะคะ จะเป็นยอดแบบว่ายอดใหม่ อันนี้เราจะไม่เอาละข้างบนนี้นะคะ พี่ฝนจะตัดอันนี้ออก แล้วอันนี้ทำยังไงเอ่ย เอาอันไหนดี อันนี้แห้งแล้ว หนึ่ง สอง เอานี้ออกเนาะ เอาแค่นี้พอใช่ไหมคะ ได้ไหม ตัดแต่งต้นไม้ตามใจชอบของเรานะคะ ว่าเราอยากจะให้มันออกมาในรูปร่างยังไงนะคะ กิ่งนี้จะเยอะมากๆเลยนะ จริงๆอ่ะต้องตัดตรงนี้เลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเสียดายมากๆนะคะ นี่คือตุ่มใหม่ของเขานะคะ นี่ตุ่มใหม่ของเขาอยู่อันนี้ ถ้าเราตัด เราก็จะ ตรงนี้ก็จะหายไปเลยนะคะ สูงๆเนี่ย ทำไงดีเอ่ย เอาไงดี แต่เขาบอกให้ตัดนะ ตัดก็ตัดนะคะ นี่เลยนะคะ กิ่งยาวๆนี่เลยนะ อึ๊บ ตัดเลยค่ะ ตัดเลย ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเราจะได้กิ่งสวยๆแตกมาใหม่นะ อันนี้มันมาขวางแบบนี้นะคะ พี่ฝนก็จะตัดออกแบบนี้ ให้มันเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็กิ่งนี้ก็จะขวางลำนะคะ อยู่กลางนี้เลย พี่ฝนก็จะตัดออก เหลือข้างในอันนึงให้มันสูงขึ้นมานะคะ แล้วก็มาถึง เราถึงไหนละ ถึงกิ่งนี้ นี่แค่ต้นเดียวนะคะเนี่ย คิดหนักอยู่ เพราะว่ามันมีหลายก้านนะ พี่ฝนจะเอาด้านในออกนะคะ ด้านในออก มันก็จะเหลือ นี่ตุ่มเล็กๆอันนี้นะคะ อันนี้คือยอดใหม่ของเขา อันนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคะ ก็จะแตกยอดนี้ ยอดนี้ แล้วก็อันนี้มันก็จะหันเฉียงมาทางนี้นะคะ มันไม่เป็นทรง พี่ฝนก็จะเอาออกนะ เอาอันนี้ออก แล้วก็ให้ยอดนี้กับยอดนี้แตกออกมานะคะ มันก็จะไม่ค่อยขวางกันแล้วนะ ก็น่าจะหมดแค่นี้นะคะ ความยาวก็น่าจะได้แล้ว อันนี้เขาก็จะขึ้นสูงนะคะ ขึ้นสูง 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 ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งต้น จริงๆ อันนี้น่าจะตัดออกด้วยนะคะเนี่ย เพราะว่าถ้าไว้แบบนี้มันจะไม่เป็นพุ่มนะคะ พี่ฝนตัดออกนะ เพราะว่าเราเห็นตุ่มนี้ ตุ่มนี้ไหมคะ ตุ่มนี้นะ เราจะตัดแค่นี้ เพื่อให้มันออกมาเป็นพุ่มนะคะ สวยละ สวยละ สวยยัง สวยยัง อันนี้จะสูงไป นี่กิ่งนี้สูงไปนะ พี่ฝนจะตัดตรงนี้ออก ก็ได้แล้วนะคะ หนึ่งต้น พุ่มก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ มองเห็นไหมคะนี่ <laughs> แดดส่องนะคะ ช่วงบ่ายนี้ โอเคค่ะ ตัดกุหลาบนะคะ ช่วงหลังวาเลนไทน์ เพื่อให้ได้ช่อใหม่ที่สวยงามนะคะ